Facebook เว็บไซต์สังคมออนไลน์ยอดนิยมของสังคมไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา Social Breaker เว็บไซต์จัดอันดับสถิติต่างๆในโซเชียลมีเดียสำรวจเมื่อปี 2556 พบว่า กรุงเทพมหานครมีผู้ใช้ Facebook มากถึง 12 ล้าน8แสนบัญชี ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของเมืองที่ใช้ Facebook มากที่สุดของโลก และอยู่ในอันดับที่ 13 จากประเทศทั่วโลกที่มีการใช้ Facebook ด้วยจำนวนผู้เล่นมากถึง 18 ล้าน3แสนบัญชี คิดเป็น27%ของประชากรทั้งประเทศ จากกระแสความนิยมการใช้สังคมออนไลน์ในการแสดงความคิดเห็นในปัจจุบัน พบว่ามีการใช้วาทกรรมสร้างความเกลียดชังต่อฝ่ายที่คิดเห็นต่าง หรือว่า hate speech มากขึ้น
การใช้บางคำ มือถือมา เน้นอารมณ์อะไรพวกนี้มันก็จะมีสูง แล้วการคอมเมนต์เยอะๆจากคนเยอะๆที่มีทัศนคติเยอะๆเนี่ยก็เกิดอารมณ์คล้อยตามไปในพรรคพวกใดพวกหนึ่ง หรือในแค่กระทู้อันเดียวกันก็เกิดการตีความแย่งชิงกันเอง
นักวิชาการด้านการสื่อสาร มีความกังวลต่อปัญหา hate speech ของกลุ่มวัยรุ่นมากที่สุด เนื่องจากมีความรู้เท่าทันทางด้านเทคโนโลยีน้อยมาก ขณะที่สังคมไทยเริ่มเกิดปัญหาจากโลกออนไลน์ สู่การทะเลาะเบาะแว้ง การแบ่งพรรคแบ่งพวกในการดำรงชีวิตจริง เป็นปัจจัยนำไปสู่การฆ่าตัวตาย หรือว่าการลงมือก่อเหตุอาชญากรรมได้ง่ายขึ้น
ในระยะสั้นเนี่ยความแตกแยกมันเกิดขึ้นชัดเจนมากจาก hate speech นะครับก็คือการแตกแยกทั้งในส่วนของสังคมกลุ่มเล็ก และขยายวงกว้างไปสู่สังคมกลุ่มใหญ่ ถ้าเรายังไม่ดึงกลับมา ในระยะยาวเนี่ย อันนี้มันจะฝังรากเข้าไปลึก มันก็เหมือนการมีศัตรูที่เป็นการศัตรูถาวรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะ ต้านสิ่งต่างๆ ที่มันจะเป็นผลกระทบยิงกลับมาเราในระยะยาว มันไม่ใช่ระยะสั้นแน่นอน
ด้านนักวิชาการที่ทำการวิจัยเรื่อง hate speech ได้ระบุว่า ข้อความเห็นผ่านทางสังคมออนไลน์นั้น เป็นเครื่องมือหนึ่งในการกระตุ้น เร้าอารมณ์ ซึ่งเป็นปัจจัยก่อให้เกิดพฤติกรรมการสร้างความรุนแรง เช่นกรณีลูกชายวางแผนฆาตกรรมครอบครัวของตนเอง
เด็กรุ่นใหม่ซึ่งเข้าถึงสื่อได้ง่ายขนาดนี้ข้อที่ควรระวังก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราโดนอารมณ์ลากจูงไปด้วยและเต็มไปด้วยอารมณ์หมดเลยดังนั้นเนี่ยข้อที่เขาจะต้อง สามารถช่วยตัวเองได้ในเรื่องของการยับยั้งอารมณ์ก็คือว่าถ้าเรามีอารมณ์โกรธหรืออะไรต่างๆที่ขณะที่อยู่หน้าจอเราอาจจำเป็นที่จะต้องปิดก่อนแล้วก็พักก่อนไปตั้งสติสักนิดหนึ่งคือหยุดอะค่ะหยุดแล้วก็อาจจะไปตั้งสตินะคะเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยการที่แบบนำเสนอข่าวสารแล้วก็ พิมพ์ลงไปโดยมีอารมณ์มันไม่มีผลไม่มีอะไรดีกับตัวเองแล้วก็ไม่มีอะไรกับดีกับคนรอบข้างแน่นอน
เทั้งนี้นักวิชาการมีความกังวลในอนาคตอันใกล้ หากไม่มีการควบคุมการใช้ Hate Speech ในโลกสังคมออนไลน์ อาจจะก่อให้มีผู้ถูกกระทำมากขึ้น จนนำไปสู่คดีการฟ้องร้องทางแพ่ง หรือว่าการก่อคดีอาชญากรรม ในขณะที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามามีบทบาทในการควบคุม สถาบันครอบครัวจำเป็นต้องมีหน้าที่หลักในการสอดส่องดูแลอย่างใกล้ชิด พรทิพย์ ม่วงใหญ่ โมโน 29 รายงาน